โก้
ดีค่ะ อ้าวเว้าไทยอีกแล้ว
สบายดี สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิไปห้องหมู่นะคะ ไปดูวิถีชีวิตแรงงานลาวอยู่ในไทย ว่าสิอยู่แล้วก็สิกินแนวใดนะคะ แล้วก็ไปเบิ่งกันเด้อค่ะ ตอนถึง เอ้า ตอนนี้มีก็อยู่ในห้องหมู่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ถึงห้องหมู่แล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องนะคะ สิให้เบิ่งห้องที่แบบแรงงานลาวอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเด้อ พอแล้วนะ ทิมพอแล้ว เออ ขยะ นี่ก็จะเป็นนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบว่าเป็นบ้านนะ เป็นบ้านเขา เขาก็จะปล่อยให้เช่าข้างหลังเนี่ยค่ะ จะเป็นห้อง ห้องนี้ก็ตกอยู่ประมาณ 1,000 กว่าบาทเนาะ 1,000 ถึง 2,000 เนี่ยค่ะ ห้องก็จะประมาณนี้ บริเวณข้างหลัง นี่นะคะ ก็จะเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ได้ค่ะ เนี่ย มาเบิ่งทางหลังบ้านด้วยค่ะ ไปดูหลังบ้านนะ หลังบ้านก็จะปลูกผักได้ โอ้ย ผักอันนี้น่ากิน ผักเหรอวะ อันนี้ผักอะไรนะ
ผักขะเม็กป่า อันนี้ผักอีหุ่ม โอ้ หมากอีหุ่มเลย
ก็จะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ ปลูกผักปลูกหญ้าได้ อันนี้ก็ข้างในก็จะเป็นห้องนอนนะคะ อันนี้เป็นบริเวณที่แบบแรงงานเนาะ เฮาเช่าเขาแล้วก็จะมีหลังบ้านให้ปลูกผัก อันนี้อยู่กลางกรุงเทพเด้อค่ะ อันนี้อยู่กลางกรุงเทพนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้สิเฮ็ดหยังกิน ปูกับกล้องเนี่ย เป็นเรื่องดีไหม
ดีค่ะ อ้าว เว้าไทยอีกแล้ว
นี่แหละ นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตแรงงาน เนี่ย อันนี้ห้อง เอ้า มันก็ได้
บ่โบไทยห้องมี
นี่ก็จะสนุกสนานกันแบบนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวสักพักก็ไปเบิ่งตอนกินข้าวด้วยค่ะ จะมีแหละ
มากินมักมี่เด้อ มากินมักมี่ แม่ยายสีบ่มักมักมี่
เดี๋ยวก็จะมีคนหลายมากเนาะ แต่เวลากินข้าวเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย ตอนนี้กำลังสิเฮ็ดกินข้าวด้วยค่ะ นี่ล้างผัก เฮ็ดอิหยังกินมาเนี่ย
จุ จุ จุ
จุเนื้อ จุเนื้อคือหยัง
เลือด ไม่ได้เป็นปอบ เป็นกินเลือด กระชามไปซื้อหมดว่ะ
เนื้อกระชาม
กระชามกูเดี๋ยวกินหมด
อันนี้ก็สิก้อยเนื้อกินด้วยค่ะ นี่นะคะวิธี
มันคือเอาแบบนี้มื้อนี้คือชีสมีซับ
อยู่ห้องหมู่ก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวสิซอยจุให้เบิ่ง ซอยจุหรือว่าซอยเนื้อบ่
ขาลายมั้งเนี่ย
เออ ลาบเนื้อ ลาบ ตอนนี้กำลังหั่นเนื้อ ตอนนี้ก็หั่นเนื้อพี่น้อง
โอ้ ไปต้มน้ำ ไปช้อนต้มน้ำ
ต้มน้ำเพื่อบอกมัน
อย่าโลนะ แล้วก็มาช่วยทีเดียว แล้วก็จะหั่นก่อนแล้วค่อยไปโละเนาะ
นี่ก็ซอยจุพุ้นนี่
อย่าว่าได้ไปลงเฟซบุ๊ก
เอาลูก นี่ อันนี้ผักกับแกล้มเฮามื้อนี้
ติวครับ กินเลย สดเนี่ย น้ำนี่เฮาสิ ซอย อันนี้
มาเด้อ
โอ้ โรยหน้า เบิร์ด หมาเขาน้อย มีจักบ่แค่จะมา
มาเด้อทุกคน
อย่าย้ำ กูทำหน้าที่ดู
ซอยจุ
กินได้ ไม่ได้กินได้มื้ออื่น
กินแต่มื้อนี้
ขาไก่แซ่บ
กินแล้วมีใครกิน
กินแล้วเด้อ ไทยแป๊บนึง
แค่แล้วผมไม่ได้กิน เผื่อเอจะรออย่าถ่าย
กินโลด
กูแบ่ง มันไม่ถึง
แล้วสุดท้ายต้องกิน กินทางนี้หมดก่อน
แซ่บบ่ ไก่บ้านนะ
ดีหมดเลย
ไปหาเอาโลด ถ้าไม่ได้ก็มาเอาไป
เอาผู้นั้นบ่กินดิ
กินแล้วอยู่ไหน
ผู้ชายบ่กินผู้ชาย
กิน
เขาเขินนี่
มันละอายผู้บ่าว
สบาย
เอาจุแน่ จ้ำแน่ กล้า กูอย่าเบิ่ง เอ้ย กูอย่าเบิ่งจ้ำแน่
จ้ำ กูไม่เคยกินจุนะ กินไหม กินไหม มึงเคยมี
มึงต้องคือความบัดนนนะ
โอ้ แจ่วขมคักเอาเลยเฮ้ย
แจ่วหมูกรอบ
โอ้ โทษ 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 โทษ
เฮ้ย นี่หาตืดๆ นี่หา เน็ตเพื่อนนะหา
เน็ตกูเพิ่งมีแห้งแล้ว
เน็ตกูเต็มแล้ว
ซื้อมือได้แล้ว
เน็ตผู้สาวมีแห้ง
แซ่บ ผู้สาว
ซื้อมากินนี่เพราะแจ่ว เพราะซอยจุแจ่วส้ม
ของเพื่อ เพื่อเอ็ด
อยู่พุ่นแล้ว
หัวมากำหนึ่ง
ไม่ได้ เดี๋ยวจะเบิก
ใส่ในกระทง
อันนี้ไม่ใช่
เจ้ายวนจริง นี่ค่ะ
เอาสองคน
เอาละค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ผู้ใดคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มีน้ำเด้อค่ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
โอ้ยจือ
ตอนนี้เราจะไปต่อที่สำเพ็งนะคะ โอ้ยเป็นได้นะ แห้งซิ่งบัดนี้โอ้ยพะไง
อ่ะ
คอยตกรถจะเด้อ
ไปบอกคนเจ้าไข่แล้ว บ่ต้องสิ่งเด้อใจเย็น
ตี ตอนนี้เวลาตี 4เราจะไปสำเพ็ง